สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ อาจจะแปลกสักหน่อยนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอ ในเรื่องราวของพระสงฆ์ เกี่ยวกับ เรื่องของศีลของพระสงฆ์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ซึ่ง หลายคนไม่ทราบนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าไม่ใช่นักบวช วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน แต่อาจจะบาง บางคำนะฮะโทษที อาจจะมีคำซึ่งเป็น ทางพระ หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจ ผมก็พยายามที่จะหาคำที่เข้าใจเข้าใจนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ลองฟังแบบ เร็วๆไปนะครับ ถ้าอย่างไรเนี่ย สนใจก็สอบถามเข้ามา ผมก็จะไปหาข้อมูลมาให้ตอน คอมเมนต์มานะครับ ศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อของพระสงฆ์ ก็คือข้อที่หนึ่งคือห้ามภิกษุเสพเมถุนกับมนุษย์ หรือ อมนุษย์อย่างเช่นสัตว์เดรัจฉานเปรตเป็นต้นไม่ว่าตายหรือยังมีชีวิตอยู่ หรือแม้แต่ศพ นะครับ สองห้ามห้ามลักทรัพย์ตั้งแต่ห้ามาสกะหรือมาศก ก็สมัยนี้ก็คือประมาณหนึ่งบาทนะครับขึ้นไปถ้าลักทรัพย์ต่ำ กว่านั้นเนี่ยเป็นอาบัติข้ออื่น โดยมีจิตคิดจะเอาและได้ทรัพย์นั้นแล้วนะครับ สาม ห้ามฆ่ามนุษย์ รวมถึง การทำแท้งกับหญิงที่มีครรภ์ด้วยนะครับ มีเจตนากระทำให้มนุษย์ตายหรือเด็กในครรภ์ตาย ข้อสี่ห้ามอวดอุตริมนุสธรรม คือไม่มีญาณก็ว่ามีไม่มีญาณก็ว่า มี คือไม่ได้มรรคไม่ได้ผลก็อ้างว่ามี ถ้ามีอยู่ หรือถึง แล้วนะครับแสดงเพื่อประโยชน์ก็ต้องห้ามเป็นอาบัติปาจิตตี ผลของการอาบัติปาจิตตีคือปรับอาบัติไม่ได้ ถือขาดจากการของสมณเพศไม่จำต้องบอกกล่าวหรือแจ้งแก่ผู้กระทำเป็นเหตุ ปิดการทำมรรคผลนิพพานในชาตินี้ ถ้าครองสมณเพศถือว่าเป็นโจรโจรปล้นพระศาสนาทำลายตนเองให้ถึงทุคติมีอบายภูมิเป็นที่เกิดอย่างแน่นอนเปรียบเสมือนต้นตาลที่ยอดด้วนย่อมไม่เกิดผลได้ สังฆาทิเศษนะครับข้อ ห้า ห้ามทำ น้ำอสุจิให้เคลื่อนด้วยความจริงใจความจงใจนะครับยกเว้นเป็นการฝัน ข้อหกห้ามถูกต้องเขาคืนกายหญิงด้วยความจงใจ ข้อเจ็ด ห้ามพูดสอนความ พูดพาดพิงถึงทวารหนักทวารเบาแก่สตรี ข้อแปด ห้ามพูด ล่อหญิงให้บำเรอตนด้วยเมถุนธรรม ข้อเก้าห้ามเป็นพ่อสื่อให้คนแต่งงานกันนะครับ สิบ ภิกษุขอให้สร้างกุฏิแก่ตน ต้องมีขนาดกว้างเจ็ดคืบยาวสิบสองคืบ ด้วยคืบของพระพุทธเจ้า ข้อสิบเอ็ดห้ามสร้างวิ วิหารใหญ่โดยสงฆ์ ไม่ได้กำหนดที่ ข้อสิบสองห้ามโจทย์อาบัติปาราชิกไม่มีมูล ข้อสิบสาม ห้ามห้าง ห้ามอ้างเลส โจทย์อาบัติปาราชิก ข้อสิบสี่ ทำสัง ให้แตกกัน ข้อสิบห้า ห้ามเป็นพรรคพวกของผู้ทำ สงฆ์ให้แตกกัน สิบหกห้ามเป็นคนว่ายากสอนยาก สิบเจ็ดห้ามเป็นผู้มีความประพฤติเลวทรามและประจบคฤหัสถ์อนิยตะ สิบแปดห้ามนั่งในที่ลับตากับผู้หญิงสองต่อสอง ตรงนี้ก็จะเป็นอาบัติปาราชิกสังฆาทิเศษหรือปาจิตตีเลยนะครับ สิบเก้า ห้ามนั่งในที่ลับหู กับหญิงสองต่อสอง ยี่สิบห้ามเก็บจีวรเกินจำเป็นไว้เกินสิบวันนะครับ ยี่สิบเอ็ดห้ามอยู่ปราศจากไตรจีวรแม้คืนหนึ่ง ยี่สิบสองห้ามเก็บผ้าที่ทำจีวรไว้เกินหนึ่งเดือน ข้อยี่สิบสามห้ามใช้นางภิกษุณีชักซักนะฮะซักจีวรเก่าหรือจีวรที่ใช้แล้ว ยี่สิบสี่ห้ามรับจีวรจากมือของพระ ภิกษุณีนะครับยี่สิบห้าห้ามขอจีวรต่อคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติ ข้อยี่สิบหกห้ามรับจีวรเกินกำหนดเมื่อจีวรถูก ชิงหรือหายไป ยี่สิบเจ็ดห้ามพูดให้เขาซื้อจีวรที่ดีกว่าเขากำหนดไว้เดิมถวาย ยี่สิบแปดห้ามไปพูดให้เขารวมกันซื้อจีวรที่ดีถวาย ยี่สิบเก้าห้ามทวงจีวรเอาแก่คนที่รับฝากผู้อื่นเพื่อซื้อจีวรถวายเกินกว่าสามครั้ง สามสิบห้ามหล่อเครื่องปูนั่งพรมเจือด้วยไหม สามสิบเอ็ดห้ามหล่อเครื่องปูนั่งด้วยขนมเจียมโทษทีนะครับขนเจียมคือขนสัตว์นะครับ สีดำล้วนนะครับ ข้อสามสิบสองห้ามใช้ขนเจียมดำเกินสองส่วนในสี่ส่วนเมื่อหล่อเครื่องปูนั่งนะครับสามสิบสามห้ามหล่อเครื่องปูนั่งให้ตัดของเก่าปนลงในของใหม่ สามสิบสี่ห้ามการทำเครื่องปูนั่งให้ตัดของเก่าปนลงในช่องใหม่สามสิบห้าห้ามนำขนเจียม ไปด้วยตนเองเกินสามโยชน์นะครับสามสิบหกห้ามใช้ภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติทำการซักย้อมเครื่องขนเจียม สามสิบเจ็ดห้ามรับทองเงินนะครับ สามสิบแปด ห้ามทำการซื้อขายของด้วยเงินทอง สามสิบเก้า ห้ามซื้อขายโดยใช้ของแลก สี่สิบ นะฮะ ห้ามเก็บบาตรเกินหนึ่งลูกไว้เกินสามสิบวัน สี่สิบเอ็ด ห้ามขอบาตรเมื่อบาตรเป็น แผลงไม่เกินห้าแห่ง โทษทีนะครับ สี่สิบเอ็ด ห้ามขอบาตรเมื่อบาตรเป็นแผลนะครับไม่เกินห้าแห่ง สี่สิบสอง ห้ามเก็บเภสัชห้า คือเนยใสนะครับเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเกินเจ็ดวัน สี่สิบสาม ห้ามแสวงและทำผ้าอาบน้ำฝนเกินกำหนด สี่สิบสี่ ให้จีวรภิกษุอื่น ห้ามชิงคืน ในภายหลัง คือให้ไปแล้วก็ไปเอาคืนมาก็ไม่ได้นะครับ สี่สิบห้า ห้ามขอได้ เอามาทอเป็นจีวร นะครับ สี่สิบหก ห้ามไปกำหนดให้ช่าง หูกทอจีวรให้ดีขึ้น สี่สิบเจ็ด ห้ามเก็บผ้าจำนำพรรษาไว้เกินกำหนดนะครับ สี่สิบแปด ห้ามภิกษุ อยู่ป่าเก็บจีวร ไว้ในบ้านเกินหกคืน สี่สิบเก้า ห้าม น้อมลาภสงฆ์มาเพื่อตน ต่อไปก็คือเป็นปาจิตตีนะครับ ห้าสิบ ห้ามพูดปด สี่สิบเอ็ด ห้ามด่า ห้าสิบเอ็ด นะครับ โทษทีนะครับ ห้าสิบสอง ห้ามพูดส่อเสียด ห้าสิบสาม ห้ามกล่าวธรรมะพร้อมกับอนุปสัมปัน คือผู้ไม่ใช่ภิกษุ เช่นภิกษุณีสามเณรเป็นต้น ในขณะสอนนะครับ ห้ามนอนร่วมกับอนุสัมปันเกินสามคืน ห้าสิบห้า ห้ามนอนร่วมกับผู้หญิง ห้าสิบหก ห้ามแสดงธรรมสองต่อสองกับผู้หญิงเกิน หกคำ ห้าสิบเจ็ด ห้ามบอกคุณวิเศษที่มีจริงแก่อนุสัมปัน ห้าสิบแปด ห้ามบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุสัมปัน ห้าสิบเก้า ห้ามขุดดินหรือใช้ให้ขุด หกสิบ ห้ามทำลายต้นไม้ หกสิบเอ็ด ห้ามพูดไฉไลหรือทำให้ยุ่งยากเมื่อถูกสอบสวน หกสิบสอง ห้ามติเตียน ภิกษุผู้ทำการสงฆ์ไว้กลางแจ้ง หกสิบสาม นะครับ ห้ามทิ้งเตียงดักตั่งของสงฆ์ไว้กลางแจ้ง หกสิบสี่ ห้ามปล่อยที่นอนไว้ไม่เก็บงำ หกสิบห้า ห้ามนอนแทรกภิกษุผู้เข้าไปอยู่ก่อน เพื่อทำให้ภิกษุนั้นลุกหนีไปนะครับ หกสิบหก ห้ามฉุดคร่าภิกษุออกจากวิหารของสงฆ์เพราะขัดใจ นะครับ หกสิบเจ็ด ห้ามนั่งนอนบนเตียงหรือตั่ง โดย แหล่งที่อยู่ชั้นบน ซึ่งมีผู้นอนอยู่ชั้นล่างนะครับถ้าเป็นเตียงสองชั้นนะครับหกสิบแปดห้ามโบกฉาบวิหารใหญ่เกินสามชั้นหกสิบเก้าห้ามเอาน้ำมีตัวสัตว์ลดหญ้าหรือดินนะครับเจ็ดสิบห้ามสอนนางภิกษุณี เมื่อไม่ได้รับหมายจากสงฆ์นะครับเจ็ดสิบเอ็ดห้ามสอนนางภิกษุณีตั้งแต่อาทิตย์ตกแล้วเจ็ดสิบสองห้ามสอนนางภิกษุณีถึงที่อยู่เจ็ดสิบสามห้ามติเตียนภิกษุอื่นว่าสอน นางภิกษุณีแล้ว เพราะเห็นแก่ลาภนะครับเจ็ดสิบสี่ห้ามให้จีวรแก่นางภิกษุณีผู้มิใช่ญาติแต่ให้แลกเปลี่ยนจีวรกันได้เจ็ดสิบห้าห้ามเย็บจีวรให้นางภิกษุณี ผู้มิใช่ญาติเจ็ดสิบหกห้ามเดินทางไกลร่วมกับนางภิกษุณีเว้นไว้แต่หนทางที่จะไปมีอันตรายเจ็ดสิบเจ็ดห้ามชวนนางภิกษุณีเดินทางร่วมกันเว้นไว้แต่ โดยสารสารนะฮะเว้นแต่โดยสารหรือข้ามฟากเจ็ดสิบแปดห้ามฉันอาหารที่นางภิกษุณี ไปแนะให้เขาถวายนะครับเจ็ดสิบเก้าห้ามนั่งในที่ลับสองต่อสองกับนางภิกษุณีนะครับแปดสิบ ห้ามฉันอาหารในที่ทานเกินหนึ่งมื้อนะครับยกเว้นสงฆ์อาพาธหรือสงฆ์ป่วยนะครับแปดสิบเอ็ดห้ามขออาหารชาวบ้านเพื่อมาฉันรวมกลุ่มกับพวกของตนนะครับแปดสิบสองห้ามนิมนต์แล้วไปฉันอาหารที่อื่น แปดสิบสามห้ามรับนิมนต์ เกินสามบาทนะครับแปดสิบสี่ห้ามฉันอีก เมื่อฉันในที่นิมนต์เสร็จแล้วนะครับแปดสิบห้าห้ามพูดให้ภิกษุที่ฉัน อีกเพื่อจับผิดแปดสิบหกห้ามฉันอาหารในเวลาวิกาลคือวิกาลโภชนานะครับแปดสิบเจ็ดห้ามฉันอาหารที่เก็บ ไว้ค้างคืนแปดสิบแปดห้ามขออาหารประณีตมาเพื่อฉันเองนะครับแปดสิบเก้าห้ามฉันอาหารที่ไม่ได้รับประเคนนะครับยกเว้นน้ำดื่มนะครับเก้าสิบห้ามยืนห้ามยืนอาหารด้วยมือ ให้ชีเปลือยและนักบวชอื่น เก้าสิบเอ็ดห้ามชวนภิกษุไปบิณฑบาต ด้วยแล้วไล่กลับนะครับเก้าสิบสองห้ามเข้าไปนั่งกีดขวางในห้องนอนของ หญิงกับชายที่มีราคะนะครับ เก้าสิบสามห้ามนั่งในที่ลับที่มีที่กำบังกับหญิง เก้าสิบสี่ห้ามนั่งในที่ลับหูสองต่อสองกับหญิงเก้าสิบห้านะครับ ห้ามนั่งในที่ลับหูสองต่อสองกับหญิงเก้าสิบห้าห้ามรับนิมนต์แล้วไปที่อื่นไม่บอกลาภิกษุซึ่งมีอยู่เก้าสิบหกห้ามขอปัจจัยเภสัชนะครับเกินกำหนดชนิดและเวลาที่เขาปรารถนาให้ไว้นะครับ เก้าสิบเจ็ดห้ามไปดูกองทัพที่ยกออกไปเก้าสิบแปดห้ามภิกษุมีกิจจำเป็นพักอยู่ในกองทัพเกินสามคืนเก้าสิบ เก้า ห้ามดูเคารพกันเป็นต้นเมื่อมีกิจจำเป็นไปในกองทัพร้อยหนึ่งร้อยห้ามดื่มสุราเมลัยรวมของมึนเมาต่างๆร้อยหนึ่งห้ามจี้ภิกษุให้หัวเราะร้อยสองห้ามว่ายน้ำเล่นร้อยสามห้ามแสดงความไม่เอื้อเฟื้อในวินัยขืนประพฤติอนาจารอยู่ ร้อยสี่ห้ามหลอกภิกษุให้กลัวหรือตกใจนะครับร้อยห้าห้ามก่อกองไฟเพื่อผิงนะครับ ร้อยหกห้ามอาบน้ำบ่อยเว้นแต่มีเหตุร้อยเจ็ดห้ามทำเครื่องหมายจีวรที่ได้มาใหม่ ร้อยแปด วิกัปจีวรไว้แล้วจะใช้ถอนก่อน ร้อยเก้าห้ามเล่นซ่อนบริขารของภิกษุอื่น ร้อยสิบห้ามฆ่าสัตว์ร้อยสิบเอ็ดห้ามดื่มน้ำมีตัวสัตว์ร้อยสิบสองนะครับห้ามรื้อฟื้นอธิกรณ์ที่ตัดสินเป็นธรรมแล้วร้อยสิบสามห้ามปกปิดอาบัติชั่วหยาบ นะครับของผู้อื่นร้อยสิบสี่ห้ามบวชบุคคลอายุไม่ถึงยี่สิบปีร้อยสิบห้าห้ามเดินทางร่วมกับโจรหรือพ่อค้าผู้หนีภาษีร้อยสิบหกห้ามชวนผู้หญิงเดินทางร่วมกันร้อยสิบเจ็ดห้ามกล่าว ตู่พระธรรมวินัยนะครับ ร้อยสิบแปดห้ามคบหาหญิง อยู่ร่วมกับภิกษุผู้กล่าวตู่พระธรรมวินัยนะครับ ร้อยสิบเก้าห้ามคบหาพระอุป ถากกินอยู่ร่วมกับ สามเณรผู้กล่าวตู่พระธรรมวินัยนะครับร้อยยี่สิบห้ามพูด เลี่ยงเพื่อหวังจะไม่ศึกษาในสิกขาบท ร้อยยี่สิบเอ็ดห้ามกล่าวย่ำยีดูแคลนพระวินัยร้อยยี่สิบสองห้ามพูดแก้ตัวว่าเพิ่งรู้ว่ามีในพระปาติโมกข์นะครับร้อยยี่สิบสามห้ามทำร้ายร่างกายภิกษุร้อยยี่สิบสี่ห้ามเงื้อมมือจะทำร้ายภิกษุร้อยยี่สิบห้าห้ามโจทย์อาบัติสังฆาทิเศษไม่มีมูล นะครับร้อยยี่สิบหกห้ามก่อความรำคาญแก่ภิกษุอื่นร้อยยี่สิบเจ็ดห้ามแอบฟังความคิด ของภิกษุที่ทะเลาะกันนะครับห้ามแอบฟังความของภิกษุผู้ทะเลาะกันร้อยยี่สิบแปด มอบฉันทะให้ทำการแทนแล้วห้ามพูดติเตียนร้อยยี่สิบเก้าในที่ประชุมสงฆ์ตั้งญัตติแล้วกำลังทำการวินิจฉัยห้ามลุกไปโดยไม่ให้ความยินยอมต่อสงฆ์เว้นแต่ไปสุขานะครับร้อยสามสิบร่วม กับสงฆ์ให้จีวรแก่ภิกษุแล้วห้ามติเตียนภายหลังร้อยสามสิบเอ็ดห้าม น้อมลาภสงฆ์มาเพื่อบุคคลนะครับร้อยสามสิบสองห้ามเข้าไปในพระราชฐานชั้นในโดยไม่ได้รับอนุญาตร้อยสามสิบสามห้ามเก็บของมีค่า พวกรัตนะนะครับที่ตกอยู่เว้น ตกในวัดแล้วเก็บไว้คืนนะครับร้อยสามสิบสี่ห้ามเข้าบ้านยามวิกาลต้องลาภิกษุก่อนเว้นแต่มีธุระด่วนนะครับร้อยสามสิบห้าห้ามทำห้ามทำหล่อมเข็มด้วยกระดูกงาเขาสัตว์นะครับร้อยสามสิบหกห้ามใช้เตียงต่างมีเท้าสูงกว่าแปดนิ้วด้วย นิ้วสุคตนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดห้ามใช้เตียง ต่างหุ้มด้วยนุ่นนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดห้ามใช้ผ้าปูนั่งมีขนาดเกินกว่าขนาดสองคืบยาวกว้างหนึ่งคืบชายหนึ่งคืบด้วยคืบสุคตหนึ่งร้อยสามสิบเก้าห้ามใช้ผ้า ปิด สีมีขนาดเกินกว่าขนาดยาวสี่คืบกว้างสองคืบด้วยคืบสุคตห้ามใช้ผ้าอาบน้ำฝนมีขนาดเกินกว่ายาวหกคืบกว้างสองคืบด้วยคืบสุคตหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดห้ามใช้จีวรมีขนาดเท่ากับขนาดยาวเก้าคืบกว้างหกคืบด้วยคืบด้วยคืบสุคตป ปฏิเทศนิยะนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองห้ามรับของเคี้ยวของฉันจากมือ นางภิกษุณีนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามให้ไล่นางภิกษุณีที่มายุ่งให้เขาถวายอาหาร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ห้ามรับอาหารในสกุลที่สงฆ์สมมุติว่าเป็น เสขะ สกุลที่ยากจนนอกจากป่วยหรือเขานิมนต์แล้ว ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยสี่สิบห้าห้ามรับอาหารที่เขาไม่ได้บอกไว้ก่อนเมื่ออยู่ป่านะครับ ร้อยห้าสิบเก้า เราจักไม่พูดเสียงดังนั่งในบ้าน ร้อยหกสิบเราจักไม่เดินโคงกาย ไปในบ้านร้อยหกสิบเอ็ดเราจักไม่นั่งโคงกายในบ้านร้อยหกสิบสองเราจักไม่ไกวแขวนไปในบ้านร้อยหกสิบสามเราจักไม่ไกวแขวนนั่งในบ้านร้อยหกสิบสี่เราจักไม่สั่นศีรษะไปในบ้านร้อยหกสิบห้าเราจักไม่สั่นศีรษะนั่งในบ้านร้อยหกสิบหกเราจักไม่ เอามือค้ำกายไปในบ้านเดินเท้าเอวนะครับร้อยหกสิบเจ็ดเราจักไม่เอามือค้ำกายนั่งในบ้านร้อยหกสิบแปดเราจักไม่เอาผ้าคลุมศีรษะไปในบ้านร้อยหกสิบเก้าเราจักไม่เอาผ้าคลุมศีรษะนั่งในบ้านร้อยเจ็ดสิบเราจักไม่เดินกระโยงเท้าไปในบ้านร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเราจักไม่นั่งลัดเข่าในบ้านคือกอดเข่านะครับร้อยเจ็ดสิบสองเราจักรับบิณฑบาต โดยเคารพร้อยเจ็ดสิบสามเราจักดูแลแต่ในบาตรรับบิณฑบาตร้อยเจ็ดสิบสี่เราจักรับบิณฑบาตพอสมส่วนกับแกงไม่รับมากร้อยสี่สิบหกเราจักนุ่ง ให้เป็น ปริมณฑลคือเบื้องล่างปิดเข่านะครับ เบื้องบนปิดสะดือไม่ห้อยไปข้างหน้าข้างหลังร้อยสี่สิบเจ็ดเราจะข่มให้เป็นปริมณฑลให้ชายผ้าเสมอกันไม่ห้อยไปข้างใด ข้างหนึ่งนะครับร้อยสี่สิบแปดเราจักปกปิดกายด้วยดีไปในบ้านร้อยสี่สิบเก้าเราจักปกปิดกายด้วยดีนั่งในบ้าน ร้อยห้าสิบเราจักสำรวมด้วยดีไปในบ้านคือไม่คะนองหรือคึกคะนอง เท้าหรือค้นหาอะไรนะครับร้อยห้าสิบเอ็ดเราจักสำรวมด้วยดีนั่งในบ้านร้อยห้าสิบสองเราจักมีตาทอดลง ไปในบ้านนะครับร้อยห้าสิบสามเราจักมีตาทอดลงนั่งในบ้านนะครับร้อย ห้าสิบสี่เราจักไม่ เวิกผ้า ไปในบ้านหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเราจักไม่เวิกผ้านั่งในบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบหกเราจักไม่หัวเราะดังไปในบ้านหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเราจักไม่หัวเราะดังนั่งในบ้านนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเราจักไม่พูดเสียงดังไปในบ้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเราจักรับบิณฑบาตพอเสมอขอบปากบาตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเราจัก ฉันบิณฑบาตโดยเคารพไม่รังเกียจหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเราจักดู แต่ในบาตรเวลาฉันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเราจักฉันบิณฑบาตไปตามลำดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเราจักฉันบิณฑบาตพอสมควรกับแกงหนึ่งร้อยแปดสิบเราจักฉันบิณฑบาตไม่ขยุ่มแต่ยอดลงไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเราจักไม่เอาข้าวสุกปิดแกงและกลับด้วย จะได้มากหนึ่งร้อยแปดสิบสองเราไม่เจ็บไข้ จักไม่ขอแกงหรือข้าวสุกเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉันหนึ่งร้อยแปดสิบสามเราจักไม่มองดูบาตรของผู้อื่นด้วยคิดจะเพ่งโทษหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เราจักไม่ทำความข้าวให้ใหญ่เกินไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเราจักทำคำข้าวให้กลมกล่อมหนึ่งร้อยแปดสิบหกเราจักไม่อ้าปาก ในเมื่อคำข้าวยังไม่มาถึงหรืออ้าปากค้างนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเราจักไม่เอานิ้วมือทั้งหมดใส่ปากในขณะฉันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเราจักไม่พูดทั้งที่ปากยังมีคำข้าวหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเราจักไม่ฉันโยนคำข้าวเข้าปากนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเราจักไม่ฉันกัดคำข้าว หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเราจักไม่ฉัน ทำกระพุ้งแก้มให้ตุยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเราจักไม่ฉันพลางสลัดมือพลางหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเราจักไม่ฉันโปรยเมล็ดข้าวทำข้าวเลี้ยวลาดนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เราจักไม่ฉันแลบลิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเราจักไม่ฉันดังจับจับจับไม่สำรวมนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเราจักไม่ฉันดังซูดๆนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเราจักไม่ฉันแล้วเลียนิ้วมือนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเราจักไม่ฉันขอดบาทหรือคือเว้นเหลือน้อยต้องขอดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเราจักไม่ฉันเลียริมฝีปากสองร้อยเราจักไม่เอามือเปื้อนจับภาชนะน้ำสองร้อยหนึ่งเราจักไม่ เอาน้ำล้างบาตรที่เมล็ดข้าวเทลงในละแวกบ้านดูสกปรกเป็นที่รังเกียจนะครับสองร้อยสองนะครับ เราจักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่มีร่มในมือ สองร้อยสามเราจักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่มีไม้พองในมือ สองร้อย สองร้อยสิบแปดเลยนะครับ สองร้อยสิบแปดเราไม่เป็น ไข้จักไม่ยืนถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะครับ สองร้อยสิบเก้าเราไม่เป็นไข้จักไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะหรือบ้วนน้ำลายลงในของเคี้ยวพืช ต้นไม้นะครับสองร้อยยี่สิบ เราไม่เป็นไข้จักไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะหรือบ้วนน้ำลายลงในน้ำ อธิกานะ สองร้อยยี่สิบเอ็ด การระงับข้ออธิกรณ์ ในที่พร้อมหน้าบุคคลวัตถุธรรม สองร้อยยี่สิบสอง การระงับอธิกรณ์ด้วยยกให้ผู้ให้ว่าพระอรหันต์เป็นผู้มีสติ สองร้อยยี่สิบสาม การระงับอธิกรณ์ด้วยยกประโยชน์ให้ในขณะเป็นบ้า สองร้อยยี่สิบสี่ ระงับอธิกรณ์ด้วยถือตามคำรับของจำเลย สองร้อยยี่สิบห้า การระงับอธิกรณ์ด้วย ถือเสียงข้างมากเป็นประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด การระงับอธิกรณ์ด้วยการลงโทษแก่ผู้ผิด สองร้อยยี่สิบเจ็ด การระงับอธิกรณ์ด้วยให้ประนีประนอมหรือเลิกแล้วกันไปนะครับ ทั้งหมดนี่ก็คือศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อหรือคือข้อห้ามของสงฆ์นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ มีบางข้อนะฮะที่หายไปยังไงแล้วมีโอกาสเราจะนำมาเสนอนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยประการใดก็ หรือผู้ที่มีความรู้นะครับ ก็แนะนำมาได้นะครับ ยินดีเพื่อประโยชน์แก่ ทุกๆท่านนะครับ ที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจมากมายเหลือเกินทั้งๆที่นับถือศาสนาพุทธ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าศีล ของพระสงฆ์ มีมากมายและยุ่งยาก เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ ไม่ได้เรื่องง่ายๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ ขอบคุณครับ